ก็บอกไปว่าถ้าหากว่าเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยปวดทนไม่ไหวขอหยุดอาหารเสริมเพราะว่าพอหยุดอาหารเสริมกับน้ำเกลือ คุณหมอทีมเขาบอกว่า ระบบ มันจะค่อยๆดาวลงไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะค่อยๆไปก็จะไม่ทรมาน
เขาแจ้งกับแพทย์ว่าเขาจะทำแบบนี้นะทางแพทย์ก็อย่างว่านะคะเขาก็ต้องถามความเห็นของเรา ว่าเรา ยอมรับไหมกับคนป่วย ว่าเขาตัดสินใจแบบนี้แล้วนะค่ะก็ยอมรับ
การเสียชีวิตที่ดีเนี่ยก็คือในระยะที่เราใกล้เสียชีวิต หรือว่าเจ็บป่วยจากโรคระยะท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะลดความทุกข์ทรมาน ลดอาการหอบเหนื่อย ลดอาการเจ็บปวดให้ผู้ป่วยได้ แล้วก็ยืดอายุไขให้ยาวนานที่สุดเท่าที่เราทำได้ โดยที่ไม่เป็นการเพิ่มความเจ็บปวด หรือว่าความทุกข์ทรมานให้แก่ผู้ป่วยจากการรักษาอย่างเงี้ยครับ
ในผู้ป่วยเนี่ยมันทุกข์ทรมานในเรื่องอาการรบกวน อยู่แล้ว แล้วเรื่องความตายทุกคนจะยอมรับ ซึ่งมันผ่านไปได้ยาก แต่เราก็คือต้องเป็นบุคลากรหรือเป็น สื่อให้ ถ้าไม่ได้ทำตรงเนี้ย มันจะผ่านไปได้ยากนะคะ แล้วมันจะเป็นความทุกข์ ส่วนตัวญาติเองเราก็ต้องช่วยเขาเหมือนเราเป็นเพื่อน ช่วยกันดูแล
สวัสดีค่ะ
น้องตุ๊กตาเนี่ยเป็นเคสที่ถูก consult เนาะโทรมาจากโรงพยาบาลจุฬาน้องรักษาโรงพยาบาลจุฬาน้องเป็นมะเร็งกระเพาะคนไข้อยากมาเสียที่บ้านเขาก็ยังกังวลอ่ะแล้วก็บอกเลยว่าถ้ามาเดี๋ยวทีมเราจะช่วยดูแลค่ะเขาดีใจมากเนาะเกิดความมั่นใจ แล้วก็กลับมาที่เรา
เขาก็บอกว่าเขาก็อยากกลับบ้าน เพราะว่าได้เจอญาติได้เจอเพื่อนที่เราสามารถที่จะเจอได้ ก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมสภาพบ้านก่อน ทางนู้นเขาก็ส่งเบอร์มาให้ก็ติดต่อพี่แอมพี่แอมหนูต้องเตรียมอะไรบ้างพี่แอมบอกเอ้ยยืมเตียงได้นะไม่ต้องซื้อเตียงเอง ออกซิเจนก็มีให้นะยืมได้อะไรเงี้ยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยๆประกอบร่างแล้วก็ให้พี่เขามาช่วยดูหัวหน้าศูนย์นะเขาก็มาดูว่าเอ้ยห้องนี้โอเคนะเอ้ยหนูต้องเอาอันนี้ออกขอระยะกว้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆปรับ แล้วจนพร้อมนะคะเราก็ไปรับเขามา
การที่รักษาผู้ป่วยระยะท้ายหรือประคับประคองเนี่ยเรางดแค่เพียงการทำอะไรที่คนไข้จะเจ็บตัวเยอะๆที่สร้างความทุกข์ทรมานให้แก่ผู้ป่วย แต่ในส่วนอื่นๆนะครับเรายังต้องเน้นคนไข้กับญาติว่าในส่วนอื่นๆการดูแลรักษาคนไข้เนี่ยยังรักษาเต็มที่อยู่นะครับเช่นการติดเชื้อยังมีการให้ยาฆ่าเชื้อในการรักษาอยู่ถ้ามีติดเชื้อแทรกซ้อน มีอาการปวดมีอาการเหนื่อยเราให้ยาลดอาการปวดและอาการเหนื่อย และสิ่งใดที่ยืดอายุขัยคนไข้ได้เราก็ยังช่วยรักษาต่อเพื่อเป้าหมายของเราก็คือ 1 อยากให้คนไข้มีอายุขัยยืนยาวที่สุด 2 เจ็บปวดทรมานน้อยที่สุดครับ
ในโรงพยาบาลนครนายกเนี่ย เราก็จะมีทีมนะคะโดยที่มีคุณหมอแล้วก็มีทีมสาขาวิชาชีพนะมีคุณหมอโรคไตค่ะแล้วก็มีคุณหมอเยี่ยมบ้านคุณหมอเฟมเมดเภสัชกรดูแลเรื่องยานะคะนักกายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยนะคะแล้วก็มีทีมพยาบาลก็ดูแลทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในชุมชน จุดแข็งนครนายกคือเรามีแค่4อำเภอเราก็ทำเครือข่ายใน4อำเภอนี้ประหนึ่งว่าเราเป็นแม่ข่ายแล้วดูแลเชื่อมกันได้ทั้งหมดในการส่งต่อทั้งส่งต่อมาจากข้างนอกหมายความว่าโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งศิริราชรามาหรือโรงพยาบาลอื่นที่จะส่งมาเราก็เป็น center ในการรับหรือในชุมชนจะส่งขึ้นมาขาขึ้นก็รับตั้งแต่ชุมชนขึ้นมาเลยมีเคสขึ้นก็ส่งต่อขึ้นมาโดยมีเราเป็น center เป็นแม่ข่ายหรือว่าเป็นที่ปรึกษาของชุมชนการที่จะขอเข้าถึงยามอร์ฟีนเพราะอย่างเราโรงพยาบาลแม่ข่ายเนี่ยเราจะมียาทุกขนาดทุกโดสในการที่จะใช้กับชุมชนได้หรือสำรวจความชุก แล้วก็นำไปไว้ที่ชุมชนได้โดยเราช่วยดูและมอนิเตอร์ให้หรือจะมาในเรื่องของเครื่องมือให้ทั้งหมด เป็นประหนึ่งโรงพยาบาลเดียวกัน เพราะว่าสามารถยืมข้ามได้ข้อมูลจะลิงก์ด้วยกันทั้งหมด ในจังหวัดคนไข้จะได้ไม่เสียโอกาสหรือว่าไม่มีให้เป็นการวางแผนร่วมกัน ทั้งในตัวอำเภอเมือง บ้านนาองครักษ์และปากพลี
แล้วแต่เขาตัดสินใจบอกว่าเอาให้เขาสบายใจ เขาอยากทำอะไรทำ แบบนี้ดีกว่าค่ะ
อย่างแรกก็คงต้องมีสติก่อนนะคะ แล้วก็เหมือนที่แม่บอกก็คือเลือกทำอะไรก็ได้ที่ให้ผู้ป่วยสบายใจสุด แล้วก็มีความสุขมากที่สุด เพราะว่ามันก็ สุดท้ายของเขาแล้วอะค่ะ ถามความสมัครใจคนไข้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ที่ท้ายที่สุด ทุกครั้งที่ใครถามจะบอกเลยว่าต้องทีมดีค่ะแต่ทุกคนรักคนไข้และอยากให้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้ความตายอ่ะมันผ่านไปได้อย่างสงบสุข เพราะเราไม่ได้ดูแค่ความตายหลังความตายเนี่ย ญาติเขาจะอยู่ยังไงถูกไหมคะอันเนี้ยมันถึงจะออกเป็นวงกลมๆและออกเป็นรูปหัวใจที่มันเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา